ก็สิ่งที่น้องเรียนก็เป็นเรื่องของการเดินแบบนะคะ แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพ ก็เท่าที่เรียนมาก็เห็นว่าน้องมีพัฒนาทางด้านของบุคลิกภาพที่ดีขึ้น มีความมั่นใจในการที่จะ วางท่าของตัวเองนะคะ การโพสต์ แล้วก็การเดินนะคะ การ acting แบบว่า act ท่าต่างๆอะค่ะที่ดีขึ้น ก็แล้วก็ทางสถาบันเนี่ยก็มีคอร์สที่น่าสนใจมากนะคะแล้วก็รวมทั้ง ผู้สอนนะคะอาจารย์ผู้ที่มาสอนก็มีความรู้ แล้วก็มีจิตวิทยาเด็กค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็ คือเวลาน้องเขาเข้ามาเรียนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณครูนะคะแล้วก็ได้ความรู้มากแล้วก็มีความสนิทสนมรวมทั้ง ก็ผู้เรียนผู้อื่นๆก็อย่างเพื่อนในชั้นเนี่ยค่ะก็เขาก็เหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะก็มีการช่วยเหลือกันมีการดูแลกันค่ะ ก็น่ารักค่ะในกลุ่ม